ช่อง สาม ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านวงการละครไทย เดินหน้าผลิตคอนเทนต์คุณภาพ ท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อส่งต่อความสนุก ความบันเทิง อย่างครบครัน ให้แฟนๆ ได้ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงสิ้นปีนี้ ช่อง สาม จัดเต็มกับละครระดับพรีเมียมฟอร์มใหญ่ ให้แฟนๆ ได้ฟิน จิ้น นั่งเฝ้าติดตามหน้าจอ กันแบบครบทุกอรรถรส ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะมีเรื่องไหนบ้าง มาส่องพร้อมกัน มาเริ่มกันที่เรื่องแรก เป็นละครแนวคอมเมดี้แฟนตาซี คุณผีช่วยด้วย จากค่ายทีวีซีน ได้เต๋อฉันทวิชช์มารับบทคุณผีมาดกวน ประชันฝีมือกับสองนางเอก เดียน่าฟลีโป และปางกนรัน พร้อมด้วยพระเอก มาดเท่ ปาริศทิมทอง และแม็กวีรคณิต มาต่อกันที่ละครแนวแอคชั่นดราม่าเกมล่าทรชน การันตีความมันโดยค่าย เมตตาและมหานิยม ได้นางเอกสาวแต้วณฐพร มาพลิกบทบาทเป็นตำรวจสาวสุดโหด ที่กลับมาประกบคู่กับหมากปริญ หลังจากที่เคยร่วมงานกันในละครเรื่องรากนครา และนางเอกน้องใหม่ป้ายแดง ตูนพิมปวี ที่มาร่วมงานกับทางช่องสามเป็นครั้งแรก แล้วก็ยังมีท็อปจรณด้วย และเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปีกับละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวย กับเคมีพระนางต่างวัย แอนทองประสมที่หวนกลับมาสู่เบื้องหน้าในรอบ หก ปี ประกบคู่กับหนุ่มรุ่นน้อง เจมส์จิรายุ และการกลับมาร่วมงานกับทางช่อง สาม อีกครั้งในรอบ สิบแปด ปี ของแซมยุรนันท์ร่วมด้วยดอมเหตระกูล และนักแสดงอีกมากมาย ส่งท้ายสิ้นปีอลังการแน่นอนแฟนๆ เตรียมกุมรีโมท เปิดดูได้เลย ละครน่าดูจัดเต็ม ครบทุกรสชาติขนาดนี้